ครับผม ซี เอ็ม ชัยยา วันนี้พาทุกท่านมาชมที่ดินแบ่งขายนะครับ มีสองแปลงที่ตั้งตำบลสันโป่ง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ราคาหลักแสนเท่านั้น ตกตารางวาละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ มีไฟฟ้าน้ำพร้อมทุกแปลงนะครับ เจ้าของเดียวกันนะครับ จะซื้อแปลงเดียวหรือว่าทั้งสองแปลงได้เลย พื้นที่แปลงที่หนึ่งนะครับก็ตรงมีบ้านหรือว่าสิ่งปลูกสร้างตรงนี้นะครับ อยู่ที่ ห้าสิบแปด ตารางวา ต้องการขายตารางวาละ หนึ่งหมื่น บาท อยู่ที่ราคา ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ แปลง ห้าสิบแปด ตารางวา หรือแปลงที่หนึ่ง ห่างทางหลวง หนึ่งศูนย์เจ็ด เชียงใหม่ฝางนะครับ ยังมองเห็นอยู่เลยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรเท่านั้นนะครับ พื้นที่ไม่ต้องถมแล้วนะครับ มีไฟฟ้า มีน้ำประปาภูมิภาคเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ เอกสารเป็นโฉนดคุดแดง พื้นที่ด้านข้างก็จะมีรั้วรอบขอบชิดนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังที่ก็เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ ก็สามารถขับ รถวนออกได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลับรถนะครับ ตรงนี้ พื้นที่ ห้าสิบแปด ตารางวา ห้าแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ผมกำลังพาเดินอยู่ในพื้นที่ของที่ดิน พร้อมสิ่งปลูกสร้างที่จะขายนะครับ ตอนนี้ ตรงนี้นะครับ บ้านก็สามารถที่จะปรับปรุงอยู่ได้นะครับ ถ้าทำไม่ใหญ่ก็อยู่ประมาณอีก สามถึงสี่ แสนบาทนะครับ หรือหลังคาแล้วก็ต่อเติมนะครับ ปรับพื้นที่แตกนะครับ แล้วก็ทาสีใหม่ปูกระเบื้องนะครับ ก็จะอยู่ได้ทันทีนะครับ ตรงนี้ พื้นที่หันหน้าไปทางทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้นะครับ สองฝั่งเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้ ห้าสิบแปด ตารางวา ตำบลสันโป่ง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตรงนี้ และพื้นที่ที่ติดกันนะครับ ด้านข้างๆของพื้นที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า ตารางวา ตารางวาละ หนึ่งหมื่น บาทเท่ากันนะครับ ติดถนนสามด้านนะครับ แปลงนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาท ราคาทั้งสองแปลงต่อรองเจ้าของได้โดยตรงนะครับ ห่างทางหลวง หนึ่งศูนย์เจ็ด เชียงใหม่ฝาง เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรเท่านั้น และห่างตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร ห่างตลาดสดนะครับ ริมเหนือหรือว่าตลาดอบต หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร มีรถประจำทางผ่านนะครับ พื้นที่ตรงนี้ผ่านตรงทางหลวง หนึ่งศูนย์เจ็ด เชียงใหม่ฝาง พื้นที่ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้า ตารางวาที่จะขาย พื้นที่มีบ่อน้ำเล็กๆนะครับ อยู่หนึ่งบ่อนะครับในพื้นที่ พื้นที่ไม่ต้องถมแล้วนะครับ เหมาะที่จะปลูกบ้านอยู่อาศัยได้เลยตรงนี้ มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปลี่ยวและไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่เลยนะครับ พื้นที่ทั้งสองแปลงเป็นเอกสารโฉนดคุดแดงพร้อมโอนได้ทันที แปลงที่หนึ่ง ห้าสิบสอง ตารางวา ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับ และแปลงที่สอง หนึ่งร้อยเก้า ตารางวา แปลงนี้เลยนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาท ราคายังต่อรองเจ้าของได้ด้วยตรง พื้นที่หันหน้าไปทางทิศใต้ทิศเหนือนะครับ ทั้งสองแปลงเหมือนกันเลยนะครับ จะซื้อแยกหรือว่าจะซื้อแบ่งก็ได้นะครับ ตรงนี้เจ้าของใจดีนะครับ ที่ตั้งตำบลสันโป่งนะครับ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่นะครับ สำหรับท่านที่สนใจกำลังมองหาที่ดิน อำเภอแม่ริมนะครับ ต้องผืนนี้เลยนะครับ ติดต่อสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด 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 ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ ซี เอ็ม แล้วก็สองสี่ตัวละ ซี เอ็ม นะครับ ฝากทุกท่านติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ไว้ด้วยนะครับ พื้นที่ตรงนี้ราคาดีนะครับ บรรยากาศดี เพื่อนบ้านดีๆนะครับ และไม่ไกลจากตัวอำเภอและตัวเมืองเชียงใหม่ ต้องผืนนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ